สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว mod ที่มีนามว่า Lava Mob นะครับ ก็คือ monster Lava นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ มันจะเกิดอยู่ที่ Lava ทุกแห่งนะครับ ไม่ว่าจะ Nether อะไรนะครับ เลือดของมันมีอยู่ 100 นะครับ ก็คือใช้ดาบเพชรนะครับ ไป 2 ทีก็จะตายนะครับ แล้ว damage ของมันอยู่ที่เดี๋ยวแป๊บ 0เฮ้ย ลืมฮิวรู้สึกลดแรงนะครับ ลดแรง เดี๋ยว อยู่ใน Apple นะ Golden Apple พอ อุ้ยลดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวประมาณ โอ้ ต้องเอาเต็มก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าเพิ่งยุ่ง หาความมหาโหดฮะ เดี๋ยวรอเลือดเราเต็มก่อน โอเค เฮ้ย ครึ่ง เดี๋ยวรอ โอเค ไปกันเลย 2 ยิงดิ โอ้ ลดประมาณ 2 ครึ่งนะครับ เราก็ต้องโจมตีครับ ก็มอดนี้ โอ้ ตายแล้วจะมีเปลวไฟเกิดนะครับ อู้ ดับไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย สลาม ก็ขอทำการจบเพียงเท่านี้ครับ ก็คือมอดนี้ก็เพิ่มแค่ Lava อย่างเดียวนะครับ งั้นเราจะจากลาพร้อมกับตัวนี้กันครับ บ๊ายบายครับ อุ๊ เฮ้ย มีปัญหาเหรอไอ้น้อง ลาก่อนครับ